โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีคนดูอีกครั้งด้วยนะครับผมโดยคลิปนี้นะครับ พี่ก็จะมาสอนฟาร์ม Anime Vanguards อัปเดต 9.5 นะครับ อีเวนต์ใหม่หรือว่า Fall Event นั่นเองนะครับผมเป็นอีเวนต์ของตัว I นั่นเองนะครับผมก็มันมีหน่วยเงินใหม่เข้ามา แล้วก็มันจะมีในส่วนของอีเวนต์ Limited Time Mode หรือว่าอีเวนต์ที่จำกัดเวลาเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผมแล้วก็หลายๆคนก็อาจจะยังหาวิธีที่ฟาร์มดีๆอยู่นะครับวิธีนี้ต้องบอกก่อนว่าอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด แต่ว่ามันเป็นหนึ่งในเทคนิคที่พี่ลองใช้ฟาร์มแล้วพี่รู้สึกว่าเออมันไม่เปื่อยแล้วก็มันเล่นได้เพลินๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็เราไปพูดถึงในส่วนของ speed คูณ 2 ที่เราตั้ง thumbnail หรือตั้งปกคลิปก่อนเลยนะครับผมไม่ใช่ clickbait นะคือไม่ใช่ clickbait นะครับคือตัวของคูณ2เนี่ยมันมีจริงๆนะครับแต่มีแค่ในส่วนของ fall event นั่นเองนะครับผมทำให้เราเนี่ยจบไวยิ่งขึ้นได้อาจจะไม่ได้ย่นมา 100%เลย แต่ว่ามันทำให้เราจบไวขึ้นแน่นอนแบตเสื่อมค่าไฟไหลเป็นน้ำไปข้างนอกเช็คคอมไม่ได้ลองนี่เลย UgPhone ซึ่ง UgPhone เป็นแอปที่ช่วยให้น้องๆฟาร์มได้สะดวกมากขึ้น โดยตัวแอปจะเป็นระบบ Cloud Phone ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ แบตโทรศัพท์ไม่เสื่อมและยังสามารถเช็คเกมที่ปล่อยฟาร์มตอนอยู่ข้างนอกได้อีกด้วย โดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนทาง UgPhone ก็มีหลากหลายสเปคให้เลือกเช่นกัน โดยพี่แนะนำเจ้า MVIP เพราะมีความลื่นไหลและรองรับได้หลากหลายเกม ปล่อยฟาร์มทั้งคืนแบบชิวๆ ซึ่งมีราคาอยู่ที่วันละ 20 บาทเท่านั้น ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับ ต่อไปในส่วนของตัว Line Up นะครับผมจะมีในส่วนของตัว Speed Wagon นะครับ มีทาคาราดะ มีซุคุนะ มี Black Star มีซาสึเกะ แล้วก็มีตัวของ Dio นะครับผม ทั้งหมดนี้ 6 ตัวนี้ก็จะมีโมนา2ตัวนะครับ โมนา2ตัวก็จะเป็นซุคุนะแล้วก็ Dio นะครับผม แล้วก็ skin ที่เราใส่ก็จะเป็น skin ของ Speed Wagon ซูคุนะแล้วก็ Black Star นะครับผม หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า Black Star นี่เราใส่มาเพื่ออะไรBlack Star เนี่ยเราใส่มาเพื่อที่เราเนี่ยจะเอามาเพิ่มจำนวนการได้รับใบไม้นั่นเองนะครับผม ตัวของ Black Star บวกกับ skin เนี่ยเราจะได้รับสูงสุดอยู่ที่ 50%นั่นเองนะครับผม แล้วก็สุคุนะจะได้ 25 จาก skin และ Speed Wagon 25%จาก skin นั่นเองนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็น 100%จาก 3,000 ก็จะเป็น 6,000 นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือความคุ้มค่าที่สุดที่เราจะสามารถทำได้นะครับผม แล้วก็โอเค โหมดที่เราจะไปเล่นในวันนี้นะครับ ก็กด create นะครับ เป็น regular mode หรือโหมดทั่วไปนะครับผมนี่จะเป็นโหมดนี้นะ แล้วกด start เลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะมีให้เลือกการ์ดทั้งหมด 3 ใบนะครับผมจากที่ตัวของ I มันถามนะครับ ก็จะมีตัวของRest Ties Balloon แล้วก็ Stave t e r i o c a s y นะครับ เราเลือก Balloon นะครับ ก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยเกิดไวขึ้น 2 เท่านะครับผมนี่เราจะเลือกการ์ดนี้นะ แล้วก็เราก็กดเริ่มเล่นเลยนะครับ เราก็วางตัวตังเป็นปกติเลยฟาร์มตังนะครับ อันนี้ก็จริงๆอ่ะมาแล้วแต่ line up ที่เล่นแต่ถ้าให้แนะนำมาคือ 3 ตัวนี้ต้องใส่นะ Speed Wagon ซูคุนะแล้วก็ตัวของ Black Star นะครับ ส่วน 3 ตัวนี้แล้วแต่ว่าเราจะใส่ไหมนะครับ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยซาสึเกะเนี่ยจะช่วย wave skip หรือว่าทำให้มอนเนี่ยมันตายไวยิ่งขึ้น แล้วก็ยิ่งตายไวเท่าไหร่อ่ะตาเราก็จะยิ่งจบไวมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมแล้วก็วางซูคุนะนะครับให้มันตีก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะแก๊งแรกหมดแล้วแล้วก็วางตัวตังให้ครบอ่ะเราวางซาสึเกะปึ๊บวางซาสึเกะช่วยทำ damage แล้วก็ตั้งซูคุนะเป็น last นะครับเพราะว่าตัวของซูคุนะเนี่ยจะมีความที่ถ้าตีศัตรูที่ไม่เคยติด cleave มาก่อนเนี่ยจะทำให้ทำ damage ได้เพิ่มเติมนะครับผมโอเคนี่อันนี้ก็ ตังประมาณนี้เนี่ยเราก็อัพไปโอเคต่อไปเราก็เริ่มวางซาสึเกะนะครับซาสึเกะเราก็วางนี่เป็นแบบเส้นตรงแบบนี้เลยนะครับให้มันเป็นไขว้ๆแบบนี้เลยเวลาศัตรูเดินผ่านก็จะทำ damage เพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับผม พอหลังจากนั้นเราก็ทยอยอัพตัวตังนะครับแล้วก็พอผ่านมาปุ๊บเราก็วาง DO วาง DO ถ้าเราแนะนำถ้าพี่แนะนำก็คือใส่ Wounded ไม่ก็ Slow นะครับผมอันนี้ใส่ Wounded ไปก่อนนะครับทำให้ศัตรูรับ damage เพิ่มขึ้นแล้วก็ทยอยอัพตัวตังนะครับหลังจากนั้นตัวของ I มันจะถามนะว่าเราจะเอาอันไหนนะครับพี่แนะนำว่าให้เราเลือกอันขวาเป็นหลักเลยนะครับนี่อันขวาเป็นหลักเลยเราจะได้ damage แน่นอน 50% นะครับผมตัวนี้จะไม่มีการสุ่มนะแต่ว่าการ์ดที่2เนี่ยที่ลด cooldown เนี่ยจะมีการสุ่มอยู่นะครับผมโอเคอย่างนี้ก็คืออาจจะผ่านช้านิดนึงนะจริงๆถ้าสมมติว่าเล่น2คนเนี่ยจะผ่านไวมาก อันนี้ก็คือตายแล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ต่อไปเราก็อัพตัวตังนะครับผมแล้วก็อัพตัวตังตันเสร็จแล้วเราก็ทยอยวาง Black Star นะครับผมนี่ Black Star พี่ก็จะวางซะตรงนี้เพราะว่ามันคุมทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับนี่พี่ก็จะวางซะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็เราจะเน้นอัพที่ตัวซาสึเกะก่อนนะครับซาสึเกะปึ๊บ นี่เราอัพซาสึเกะเลยเพราะว่าซาสึเกะเนี่ยมันจะช็อตแรงนะครับมันจะช่วยทำให้ wave skip เราเนี่ย โหดยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนี่เราอัพเลยเราอัพเลยนี่เห็นไหมไฟฟ้าช็อตแรงมากจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าถ้าเป็นไปได้นะถ้าเกิดใครมีตัวสายฟ้าอีกสักตัวหนึ่งนะแล้วก็ซาสึเกะเป็นตัวของโมนาเนี่ยอาจจะจบไวกว่านี้ได้อีกนะครับผมเพราะว่าค่าวางเนี่ยมันก็จะแบบเป็นมิตรมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยถ้าแบบสมมติเป็นกอซิล่าโมนากับซาสึเกะเนี่ยโอ้โหน่าจะโหดมากนะอันนี้พี่ลองคิดดูนะนี่อันนี้ก็คือเส้นแรกตรงนี้ก็จะทำ damage 80% ใช่ไหม80% แล้วก็ damage แสนกว่าซึ่ง wave skip ก็จะโหดมากนี่อันนี้ก็จะ wave skip เรื่อยๆเลยนะครับผมโอเคต่อไปหลังจากที่ผ่านตรงนี้ไปแล้วโอเคพอมันถามรอบ2ใช่ไหมถามรอบ2เราก็กด speech นะครับผมนี่ตรงนี้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้จะสุ่มนะครับผมมันจะไม่ใช่ 5% ตลอดนะก็จะน่าจะสูงสุดที่ 20% โดยประมาณนะครับ ก็อันนี้ก็เนี่ยใกล้จบแล้วปึ๊บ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 อันนี้เรียบร้อยโอเคก็ผ่านไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือวิธีการเลือกการ์ดนะครับเลือกการ์ดเริ่มต้นแล้วก็เลือกการ์ดระหว่างเกมนะครับผมแล้วก็วิธีการวางในส่วนของ line up นี้นะโดยอันนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่เขาเรียกว่าสมมุติว่าถ้าเราเล่นแบบนี้เนี่ยมันจะได้ประมาณนาทีละ 1,000 นะครับประมาณนะประมาณแล้วก็ เกมมันจบไวสำหรับใครที่อยากเล่นเกมไวอ่ะไม่อยากเล่นเกมที่มันยืดมากแบบนี้พี่ก็ค่อนข้างแนะนำนะครับเพราะว่ามันทำให้เวลาเราเล่นเราไม่รู้สึกว่ามันเปื่อยอ่ะ มันเล่นแล้วมันไม่เปื่อยซึ่งมันก็ค่อนข้างดีนะเราก็อัพเลยนี่เราก็อัพตัวของ Black Star นะครับผมหลักๆก็ซาสึเกะนะครับแล้วก็สุคุนะนะครับแล้วก็ Black Star 3 ตัวนะครับ DO เนี่ย ในส่วนของ DO เน้นแค่เอาไว้กดหยุดเวลาหรือว่าเอาไว้กดในส่วนของตัว debuff พวก Wounded หรือ Slow ก็พอนะครับผมแต่ว่าอย่าง Slow เนี่ยพี่แนะนำว่าใช้ตอนท้ายที่สุดนะตอนบอสมาเพราะว่าจะได้ให้บอสเนี่ยโดนช็อตนานที่สุดเท่าที่จะทำได้อันนี้จะดีมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเราเน้นรีด damage ฉะนั้นตัวของ DO ให้มันเลือกเป็น Wounded ทำให้ศัตรูรับ damage เพิ่มเติมไปก่อนต่อมาเราก็ทยอยอัพตัวนี้ซะหน่อยทยอยอัพตัวนี้เลเวลนี้ปุ๊บโอเคอันนี้ตีถึงอันนี้เราก็ เพิ่มไปปุ๊บ damage Dead Eye ก็อยู่ที่ประมาณแสนกว่านะครับนี่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะมันมี 1.5 ด้วยของ passive ของมันเองอยู่แล้วนะครับตีแรงอยู่แล้วโอเคปึ๊บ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 4นาทีนะครับ4นาทีก็จะอยู่ที่ wave ที่15 16นะครับ ปึ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปอันนี้ก็คือมันจะโจมตีเรื่อยๆปึ๊บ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  เราก็อัพตัวของ Black Star ไปเรื่อยๆ ช่วยในเรื่องของการ wave skip นะ ยิ่งตัวละครเยอะมันยิ่ง wave skip ง่ายยิ่งขึ้นนะครับปึ๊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 บแต่ซาสึเกะนี่คือรับจบอยู่แล้วเห็นปะถ้าเราเคลียร์มอนไวปุ๊บมันจะเหมือน wave skip ได้ทุกเขาเรียกว่าได้ทุก wave เลย ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น wave หลังๆ หลังจาก wave 8 wave 9เนี่ยมันจะ wave skip แทบไม่ได้เลย อันนี้คือมันเกิดไวคูณ2อ่ะมัน wave skip ได้นะครับผมสุคุนะเราก็อาจจะอัพให้มันเลย skill ที่8ขั้นที่8นะครับเพราะว่ามันจะได้มี skill กดด้วยนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ อันนี้เราอาจจะอัพสักให้มันเป็น full LE แล้วกันนี่โอเคแล้วก็ Black Star เราอยู่ที่ level 8 ใช่ไหม โอเค ประมาณนี้แล้วก็เราอาจจะอัพเป็น level 9 ก็ได้อ่ะ level 9 แล้วก็ซาสึเกะตัวนี้ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับเล่นสูตรนี้ก็ได้ แต่หลักๆก็คือ 2 ตัวนี้ต้องอัพแน่นอน 100%นะสำหรับตัวของซาสึเกะ โอเค อันนี้ก็ wave ที่ 19 แล้ว ปึ๊บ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 ต่อไป damage ซุคุนะ1ล้านเดี๋ยวเราดูซิว่าเราอัพก็ได้เราอัพไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เก็บ nuke ไว้ใช้ในส่วนของตัวบอสนะโอเคแล้วก็ต่อไปเราก็เปลี่ยนเป็นร่าง Stand นะนี่เปลี่ยนเป็นร่าง Stand นะครับตอนจะขึ้น wave ที่ 20 นะแล้วก็เราก็รอกด skill นะครับ Above Heaven เดี๋ยวเรารอบอสออกมาก่อนบอสน่าจะใกล้มาละปุ๊บเราก็กดใช่ไหมแล้วเราก็กด swap กลับมานะครับพอ swap กลับมาเราใส่เป็น slow นะครับผมแล้วก็ตัวของซุคุนะเราก็กด skill กดไปนะครับปึ๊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 บนี่เห็นไหมเลื่อนจะลดไวมากแล้วก็มันจะอยู่ค้างตรงที่แรกนะ นี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่โอเค ก็อยู่ที่ประมาณ 6 นาทีครึ่งนะครับ6นาทีครึ่ง แต่ว่าจริงๆเวลาในเกมมันจะอยู่ที่ประมาณ 6 นาทีนะครับ เราก็จะได้รับทั้งหมด 6,000 ใบไม้นั่นเองนะครับผมโอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางในการฟาร์มได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมโอเคยังไงก็ เน้นอีกรอบนึงนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพี่ด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีนะครับ